นี่แหละ พ่อแม่ส่งให้เรียนสูงสูง ไปเป็นเจ้าคนนายคนก็ไม่ไป
ไม่อยากเรียนไม่เรียนใช่ไหม
ฮะ ให้เรียนก็ไม่เรียน
มีเรียนเข้าป่า
เออ แล้วก็ต้องมาขับรถแซะดิน <laughs> ครับครู เดี๋ยวนั่งรถ กับ เสียฟูหน่อย เมื่อวานรถไปไหนครู เมื่อวานรถไปไหน ฮะ
เมื่อวาน
เออ
ไม่ได้ไปไหน
เอ๊ะไม่ใช่เสียนี่เมื่อวานนะ
อ๋อเกียร์
เกียร์เป็นไร
ไอ้ลูกหมากมันมันขาด
อืม ลูกหมากขาด โอ้น้องมะนาวผมก็ปั๊มคาร์ดไปอีกแล้วนี่
ด้ามเกียร์
ต้องอุ้ยซื้ออะไรไม่ทันแล้ว เดี๋ยวไปดูบ่อจานแดงหน่อยครับ โอ้ เป็นดินที่ทรมานคนขับมากๆเลย โอ้หมอตาล ขับเกียร์อะไรเนี่ยฮะ โอ้โห ยกล้อหน่อย ยกล้อ เออ โอ้ ยังถอยไม่ถึงเลยยัดเกียร์ฝากแล้วครับโอ้โห อย่าว่าแต่ภูเลยผมก็เหมือนกันสมัย เรียนไม่เคยถึงโรงเรียนครับ อันนี้พูดเรื่องจริง โอ้ ไปโรงเรียนอ่ะ เข้าป่าก่อนเลยอ่ะคิดดูอ่ะ พกหนังสติ๊กไปด้วยไปยิงกิ้งก่า <laughs> โอ้จริงๆนะ ไปเรียนก็อยู่แต่หลังห้อง ผู้เองเรียนจบอะไรผู้
ผมไม่ให้ไปเรียนอยากขับแต่รถ
ฮะ
ผมไม่ให้ไปเรียนอยากขับรถหรอก
บอก
อยากทำงานหรอก
ใช่ไหม
ว่าทำงานแล้วอยากไปเรียนนี่หรอ
เออ เองจบอะไรภู
อู้จบอะไร
ฮะ
จบปหกเอง
ปหก ปหก
งาน
ทำไมไม่เรียนต่อ
เรียนแต่เรียนไม่จบ
อ๋อไม่จบมหกปหกอีก โอ
ปหกไอ้จบแต่ไม่จบไม่จบมสาม
้ อ้าวอ๋อไม่จบมสามทำไมอ่ะเกเรก่อน
อะไร
นี่ เอาอาชีพไหนๆก็ ให้แต่ขยันก็มีกินเหมือนกันเลยครับ ให้แต่ขยันนะครับ จ่ายตัว สองตัวเด้อ ใส่ใส่สองใบเด้อ นี่อีกกองหนึ่งนี่ <laughs> อันนี้แถมบ่ เอา เอาขอจอแล้วบ่ ฮะ
เราตัดทาง
ไปไม่ได้
ของใครได้ดู หมดแล้วไม่รู้มันไปยกท่อแล้ว
ไม่โคจอดแล้ว
โอ้
อ๋อโอ้เลยไม่ได้ไปเลยภู อดได้อีกเที่ยวหนึ่งเลยครับไม่เป็นไร ให้ดู การทำงานหลังเลิกงานแล้วกัน นี่ ให้ดูวิถีคนขับรถดำ นอนนี่ป่ะภู นอนนี่ป่ะหรือนอนบ้าน นอนบอ อืม กลับบ้านวะตัน ไปไหนต่อหมดงานนี้ไปไหนต่อนี่ ฮะ แถวๆนี้เหรอ โอ้แจ๋วเลยเนาะ ไม่ต้องย้ายไปไหนไกลเลย
กำลังได้คะแนนดีอยู่แถวนี้
นะโอ้
รถติดใจ
บอกให้จานแดงใส่เต็มกล่องเลย
ใจคุณภาพ
<laughs> ค่าแถวนี้หมดเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เออสับเกียร์หน่อยครับโอ้ขับเหมือนขับรถแข่งอ่ะ เบิร์นยางหน่อยเบิร์นยางหน่อย ว่าผมจะไปซื้ออะไรทันไหมนี่น้องมะนาวปั๊มคลัตช์รั่วอีกแล้ว มีแต่เรื่องเสียเงินเลย ไป เออ งานต่อไปก็ น่าจะเป็นงานปากบ่อเหมือนกันนะครับ พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วงานตัวนี้ อีกประมาณห้าสิบเที่ยว ว้า เอ้ยเอากองเทอร์โบไปใส่แทนไหมนั่น โอ้ใส่ไม่ได้ ท่อเล็กกว่า ผมว่าไปดันข้างโรงเรียนนี่น่าจะไม่ได้นะ เด็กนักเรียนน่าจะไม่มีสมาธิเรียน เสียงโคตรดังอ่ะ ได้ดินมาแล้วเปล่าแมมมอส อ่าไปรถเปล่ากลับมารถเปล่าครับ จานแดงจอดก่อน ทางลมก็ไม่ได้เอามาครับโอ้ ไม่มีอะไรเป่าหม้อน้ำเลยครับ ทำไมมารถเปล่ามอส ถ้าวิ่งไม่ไกลอ่ะใช้ได้อีกนานนะเนี่ย
วิ่งไกลไม่เป็นไรแต่อันนั้นมันยุงนี่โน
หึ นะ
บวมยังไง
อืม แล้วเบอร์มือกรองไหน เช็คก่อนครับว่ามันมีรั่วไหม อันนี้สนิทไหม สนิทอยู่เนาะ
วิ่งโบนี้ต้องสี่
โอ้โห จานแดงจอดทำอะไรอยู่ ฮะ หมดเวลาแล้ว มันไม่น่าจะหามกันนะผมดูแล้วมัน เสมอกันเลยอะ ยกหัวก่อน เมื่อวานไปเป่าหม้อน้ำเขาเอากี่บาท
หม้อน้ำสามสิบกรองสามสิบ
หม้อน้ำสามกรองสาม
ยิ้ม
นะความร้อนขึ้นไหม ไม่ขึ้นใช่ไหม
ดูง่ายจัง
อ๋อโอเค ตัวนี้เป็นหม้อน้ำสี่ช่องหรือเปล่า มันหายดังไหมนี่รอยเนี่ยไปเนี่ย ฮะ
นะครับ
มันหายดังไหม
หายเลย
เหรอ อ๋อนี่
ถ้าเราไม่รอปั๊บมันอันนี้มันมันไหนนี่ไงมัน
ไอตัวนี้นะ
ครับ
คือมันต้องเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่ชุดนี้แต่เปลี่ยนบางครั้งเปลี่ยนไปก็ไม่หายนะ
เปลี่ยนก็ไม่หายหรอก
เนี่ยลองงี้นะตัดยางมารองแบบนี้หาย อู้ เดี๋ยวอนาคตน่าจะต้องเปลี่ยนเป็นรูใหญ่ครับเนี่ยรังผึ้งอ่ะ เนี่ยตัวนี้เหมือนปั๊มใหญ่เลยแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าปั๊มเล็กปั๊มใหญ่นะ
เสียงขาดอ่ะหายเงียบไปเลยเหรอ
เออ เสียงคาดหายไปเลยเหรอ
หายไปเลย
ออ ดีแล้ว <laughs> อย่าให้มันดังเลยเดี๋ยวต้องเสียเงินอีก อืม ต้องเช็ครอยรั่วรอยอะไรด้วยนะตาม ท่อพวกนี้ต้องเช็คดีๆ เมื่อวานได้ถอดไส้ในดูไหม
ถอด
ฮะ
ถอด
ได้เป่าไส้ในไหม
เป่าหมด แต่ข้างในไม่ค่อยมี
มีไหม ดู
เจอดีๆก็อยากเป่าทุกวันนี้
ดินดินไปไอบอนี่นี่โคตรเลย
นักว่านักว่าโบไซโต
หนักกว่าไอบอสายสองอีก อืม ดูอะ เทอร์โบเอาไม่อยู่อะ เนี่ยเออเคาะเลย ดูอะโอ้ เทอร์โบเอาไม่อยู่ <laughs> ซ้อมเทอร์โบเอาไม่อยู่ ฝุ่น
วันเยอะกว่านี้ไหม
เมื่อวานเยอะกว่านี้
สองวัน
ไม่มี ถังลมเป่าก็ต้องถอดมาเคาะนะครับ สมัยผมนี่เอารองเท้านี่ตีตีตีครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ อ่ะก็เจอกันใหม่ครับพี่น้อง เราน้อยก็โอ้โห ดันไม่หยุดเลยครับ โอ้ไม่ใช่หมอตาลขึ้นแทนแล้วเหรอ สไตล์นี้ต้องตาลนั่นแหละนี่ การขับแบบนี้ เออ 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 เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ